CELLULOSE นะครับ เยื่อกระดาษ จากธรรมชาติที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับ เหมาะสำหรับการป้องกันความร้อนบนหลังคาใต้หลังคานะครับ แล้วก็ตามผนังนะครับ จะเป็นผับหรือเป็นเธคนะครับ ภาพที่ท่านเห็นนั้นเป็นสถานบันเทิงนะครับ ซึ่งจะมีการแสดงมากมาย ซึ่งจะต้องใช้ระบบเสียง power ที่มีพลังขับมหาศาลนะครับ ซึ่งผนังปูนนั้นไม่สามารถที่จะซับเสียงได้ครับ นี่คือ CELLULOSE นะครับ ป้องกันเสียงดัง เสียงก้อง เสียงภายนอก ไม่ให้เข้ามาข้างใน และเสียงภายในไม่ให้ออกไปข้างนอกนะครับ แก้ปัญหาเรื่องเสียงเรื่องความร้อนกับเยื่อกระดาษ CELLULOSE นะครับ ซึ่งเป็นเยื่อจากธรรมชาติไม่เป็นพิษต่อมนุษย์นะครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดกับคุณพิเชษฐ ธินนท์ 085 082 4713 ได้ทุกเวลาครับ